สวัสดีครับ กลับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 และก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง อย่าลืมไปสนุกลุ้นมันกับ CEO 369 อยากรับทรัพย์แบบว้าวๆแอดไปเลยที่ @CEO 369 มาเริ่มกันที่คู่แรกกับศึกพรีเมียร์ลีกระหว่างเอเวอร์ตันพบกับคริสตัลพาเลซเตะกันที่กูดิสันปาร์คเวลาตี 3ไม่แปลกที่เรทจะเปิดมาเอียงซ้ายฝ่ายเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันอยู่พอสมควรนะครับ นั่นก็เพราะสถานการณ์หนีตายที่กำลังเข้มข้นจนทำให้พวกเขาเนี่ยต้องเดินหน้าลุยเต็มขั้น แถมผลงานในบ้านของตัวเองเนี่ยก็ถือว่าจัดจ้านอยู่นะครับ ด้วยการกำชัยมา 2 จาก 5 เกมในบ้านและปราชัยไปเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ และก็ยิงรวมกันไปกว่า 8 ประตู สวนทางกับคริสตัลพาเลซนะครับที่ไร้ชัยยาว 6 เกมเยือนในลีกที่ผ่านมา และก็แพ้ไปเหนาะๆ4ครั้งแถมโดนถลุงแนวรับยับเยินไปกว่า 16 ประตูอีกด้วยนะครับดูทรงแล้วงานนี้เนี่ยไม่แคล้วเสร็จเจ้าถิ่นกินนิ่มตามคาดเกมนี้ฟันธงครับจัดไปที่เอเวอร์ตันคู่ต่อมาเป็นศึกลาลีกาสเปนระหว่างแอตเลติกบิลเบาพบกับคิโรนาเตะกันที่สนามซานมาเมดเบริอานะครับเวลาตี 3แอตบิลเบาภาพรวมแผ่วไปนะครับหลังชนะได้แค่ 2 จาก 5 เกมหลังสุด แต่ว่าก็เป็นการแพ้นัดเดียวในรอบ 5 นัดที่ผ่านมาเช่นกัน อีกทั้งสถิติในบ้านก็มีทีเด็ดนะครับด้วยการเก็บชัยมาต่อเนื่อง 5 แมตช์กดไป 13 ประตูนะครับขณะที่คิโรนาเนี่ยฟอร์มตกต่อเนื่องเมื่อเก็บชัยได้เพียงแค่แต้มเดียวในรอบ 2 เกมที่ผ่านมาซ้ำยิงไม่ได้เลยนะครับจากเมื่อก่อนที่มีเกมรุกเป็นจุดขายและเข้าวินนอกบ้านได้แค่หนเดียวตลอด 4 เกมล่าสุดแสดงให้เห็นว่าทีมเล็กที่ตัวผู้เล่นค่อนข้างเล็กเนี่ยเริ่มส่งผลกับเกมถี่นะครับดังนั้นมีความเป็นไปได้สูงที่ทีมเยือนจะหลุดยาว ยิ่งต้องมาเยือนบิลเบาซึ่งในบ้านก็ดุดันนะครับมองแล้วคิโรนาเนี่ยรอดยากราคาครึ่งลูกเนี่ยวางบอลต่อไปดีกว่านะครับฟันธงครับเกมนี้ต่อไปที่แอตเลติกบิลเบาคู่ต่อมาเป็นศึกโปรตุเกสพรีเมียร์ลีกานะครับผมระหว่างโมเรเดนเซ่พบกับสปอร์ติ้งลิสบอนเตะกันที่สนามปาเก้เดสปอร์ติโวนะครับเวลาตี 35 นาทีบอกเลยว่าทีมเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยกำลังต้องการ 3 คะแนนเพื่อทวงบัลลังก์จ่าฝูงคืนจากเบนฟิก้าและหนีปอร์โต้ที่กำลังไล่จี้มาเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นไม่แปลกที่พวกเขาเนี่ยจะฟอร์มโหดเก็บชัยมา 7 เกมลีกที่ผ่านมาแล้วก็ยิงไปกว่า 30 ประตูเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าเป็นเครื่องจักรสังหารโหดดีๆนี่เองจริงอยู่ที่โมเรเดนเซ่จะค่อนข้างผลงานดีในฐานะเจ้าบ้านนะครับแต่ว่าด้วยมาตรฐานของทีมและศักยภาพของตัวผู้เล่นเนี่ยรวมไปถึงฟอร์มที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ดูทรงแล้วน่าจะต้านทานความเกรี้ยวกราดของคู่แข่งไม่ไหวนะครับแถมเจอกันหนล่าสุดก็โดนกดไปหนาๆ 3-0 เมื่อดูจากเกรดกับภาพรวมทั้งสองฝ่ายแนะนำว่าอยู่ต่อไม่ต้องง้อดวงนะครับเกมนี้ฟันธงครับเชียร์ไปที่สปอร์ติ้งลิสบอนและถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่องเล็กช่องนี้ไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับก่อนจากกันวันนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะดูบอลชัดระดับ HD ฟรีที่นี่ที่เดียวต้องดูบอลฮอตเว็บดูบอลที่มาแรงที่สุดในตอนนี้คลิกเลยดูบอลฮอต